วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงแนวทางจับคู่ CPU Intel กับการ์ดจอ NVIDIA ยังไงให้แรงโดนใจไม่ให้มันคอขวดอย่างที่เพื่อนเข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับตามภาพผมเลยนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเป็น Intel Generation ที่เก้าผมที่วันนี้ adpok จะพามาพูดถึงนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ย adpok ก็จะแทรกความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ใต้รูปภาพนะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นตอนนี้ก็คือ Core และ Thread นะครับ Core และ Thread คืออะไรก็คือ Core เนี่ยจำนวนแกนประมวลผลนะผมส่วน Thread ก็คือความสามารถในการรับงานของ CPU นะครับ อย่างว่าตัว Intel Celeron จี สี่เก้าศูนย์ศูนย์ มี สอง core สอง thread ก็แสดงว่าตัว CPU Celeron จี สี่เก้าศูนย์ เนี่ยก็รับงานได้ สอง งานนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเรามาใส่กับการ์ดจอผมก็แนะนำก็จะเป็นตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูความเหมาะสมด้วยครับ บอกเลยว่าการดูความเหมาะสมมันค่อนข้างยากนะครับ ผมก็ถ้าแนะนำนะครับให้เราไปดูเกมที่เราเล่นว่าใช้ CPU อะไรที่เขาแนะนำหรือว่าการ์ดจอเนี่ยเราต้องการซื้อมาเล่นเกมอะไรผมแล้วก็เปรียบเทียบ balance ของสเปคนะครับผมถ้าเพื่อนใช้ CPU ประมาณเนี้ยใช้ Celeron เนี่ยเพื่อนๆก็ใช้การ์ดจอที่มันแบบราคาใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยราคา สองสามพัน อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไปซื้อ Celeron จับใส่การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แล้วเพื่อนๆปรับสุดอะไรเงี้ย CPU ก็ไม่ไหวนะครับมันส่งงานให้การ์ดจอไม่ทันเนาะก็จะประมาณนี้ในส่วนของ Intel Celeron นะผมส่วนส่วน Intel Pentium จี ห้าสี่ศูนย์ สอง Core สี่ Thread เนี่ยไอตัว Pentium เนี่ยก็ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลยแหละนะผมก็ยังสามารถเล่นเกม จี ที เอ วี ได้ พับจี ก็ได้อยู่นะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำแล้วก็แนะนำข้ามเป็น ไอ สาม เลยนะผมตัวนี้ก็แนะนำการ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกห้าศูนย์ Super กำลังดีเลย ต่อมาเป็น Intel Generation ที่ เก้า ไอ สาม นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับ โอเครหัส F เนี่ยก็คือถ้ามันมีรหัส F ลงท้ายผมก็จะเป็นไม่มีการ์ดจอในตัว CPU นั่นเองนะครับ ถ้าจะใช้เนี่ยก็ต้องใส่การ์ดจอเข้าไปด้วย ถ้าเราไม่ใส่การ์ดจอมันจะเปิดติดไม่ขึ้นภาพ ภาพมันจะดำนะครับ ต่อมารหัส K คือสามารถเร่งความแรง CPU ได้หรือว่าเรียกว่าการ overclock นั่นเอง ผมต้องใส่กับเมนบอร์ด Z เท่านั้นเนาะ โอเคครับ ไอ สาม เก้าหนึ่งศูนย์ ก็มี สี่ core สี่ thread นะครับ ก็ใส่การ์ดจอตั้งแต่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti ได้เลยนะครับ หลายๆคนสงสัย เฮ้ย มันได้ขนาดนั้นเหรอ ได้ครับ มันได้บางเกมนะครับ ก็เพื่อนๆต้องไปดูก่อนว่า ไอ สาม ของเพื่อนเนี่ย ไปดูคลิปใน YouTube ดูซิว่าตัว ไอ สาม เก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ย มันเล่นเกมที่เพื่อนจะเล่นเนี่ย มันกินมันกิน CPU ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม บางทีถ้ามันกิน CPU ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แล้วการ์ดจอมันมันวิ่งไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บางทีมันอาจจะเกิดที่เพื่อนๆเรียกกันว่าคอขวดนั่นเองนะครับ ก็คือตัว CPU เนี่ยมันส่งข้อมูลให้การ์ดจอประมวลผลไม่ทันไม่ไหวอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะได้ frame rate ที่น้อยนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับก็คือเราก็พิมพ์ไปเลยว่า ไอ สาม เก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ spacebar หนึ่งทีแล้วก็ใส่ว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti แล้วก็คอหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยชื่อเกม มันจะมีคนทำรีวิวไว้อยู่เพื่อนก็ไปดูแล้วก็ตัดสินใจว่าเอ้ยถ้าสเปคประมาณนี้ถ้าเล่นแล้วมันจะประมาณนี้เพื่อนก็ดูแล้วเพื่อนก็ตัดสินใจเอานะครับแต่ถ้าสเปคที่แนะนำสำหรับการเล่นเกมในปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับที่ตั้งแต่ระดับกลางๆจนถึงบนเนี่ย adpok ก็แนะนำตัว Intel Core ไอ ห้า ไปเลยผมตั้งแต่ เก้าสี่ศูนย์ ถึง เก้าหกศูนย์ เค เลยนะผมตัวนี้ก็มี หก core หก thread นะครับผม ก็รองรับการ ตัดต่อการสตรีมมิ่งนะครับผมถ้าจะตัดต่อ โดยใช้โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยก็แนะนำตัว ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ ที่ไม่มีรหัส F นะครับผมเพราะว่าตัว Core ไอ ห้า ที่มันไม่มีรหัส F เนี่ยมันจะมีตัว Intel Quick Sync นะผมซึ่งมันเข้ากันอย่างมากเลยนะกับโปรแกรม Premiere Pro นะครับผมเพราะว่าเวลาเรา render เรา preview เนี่ยมันจะทำให้การทำงานมันลื่นมากๆเลยนะครับผมเราใช้การ์ดจอไม่แรงก็ได้ ขอแค่เราตัดต่อในตัวโปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยเพราะว่าตัว Intel Quick Sync เนี่ยมัน support กันนะผมมันจะทำงานควบคู่กันได้อย่างลื่นไหลเลยแหละนะครับเนาะอันนี้ที่ผมได้แทรกไว้นะครับผมก็คือตัว Intel Quick Sync เนี่ยก็คือการถอดรหัสเข้ารหัสวิดีโอนะผมสามารถตัดต่อวิดีโอได้อย่างลื่นๆ สามารถสตรีมเกมได้อย่างลื่นๆ แต่ต้องเลือก ซี พี ยู Intel ที่ไม่มีรหัส F ลงท้ายด้วยนะครับเนาะแต่ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากเล่นเกมแล้วอยากได้ frame rate สูงเนี่ยเพื่อนก็เลือกเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า เก้าหกศูนย์ เค ไปเลยผมแล้วก็ overclock ไปที่ ห้าจุดศูนย์ อะไรเงี้ยครับผมบอกเลยว่าแรงมากนะผมสามารถจะคู่กับ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti ได้อย่างสบายๆเลยเนาะ ต่อมา Intel Generation ที่ เก้า Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ นี่ก็มี แปด core แปด thread นะครับผมก็บอกเลยว่าถ้ามาถึง ซี พี ยู ระดับนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้แทบทุกเกม จับคู่ได้การ์ดจอตั้งแต่รุ่นล่างๆลงไปจนถึงรุ่นสูงๆเลยนะผมใส่การ์ดจอตัวท็อปที่สุดในปัจจุบันได้อย่างสบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ไอ้มันก็จะสอนว่า Intel แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง คืออะไรก็คือคือซ็อกเก็ตที่ ซี พี ยู Intel Gen เก้า ใส่ลงเมนบอร์ดนั่นเองนะผมวิธีเลือกว่า ซี พี ยู Intel Gen เก้า เนี่ยมันเข้ากันกับเมนบอร์ดของเพื่อนๆที่เพื่อนๆซื้อมาไหมเพื่อนๆก็ไปดูตัวเมนบอร์ดของเพื่อนๆเนี่ยมันมีคำว่า หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง ไหมหรือว่าไปดูที่เว็บไซต์มันจะเขียนว่า support Gen แปด Gen เก้า ไหมถ้า support Gen เก้า เนี่ยก็คือมันรองรับนั่นเอง ต่อมาจะเป็น Intel Generation ที่ เก้า ถือว่าเป็นตัวท็อปถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าใครอยากเล่นเกมและ frame เนี่ยพุ่งๆแรงๆเนี่ยสามารถตัดต่อสตรีมมิ่งพร้อมๆกันได้อย่างสบายๆเนี่ยตัดต่อไว้ด้วยอัดคลิปหน้าจอไปด้วยเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Intel Core ไอ เก้า เลยนะครับบอกเลยว่าแรงสุดๆ frame rate ได้เยอะสุดๆเลยนะครับถ้าแนะนำเลยนะครับ Intel Core ไอ เก้า เก้าเจ็ดศูนย์ เค เอส ตัวนี้นะครับผม Boost All Core ห้าจุดศูนย์ บอกเลยว่าแรงมากนะครับแรงจริงๆ แล้วก็ทุกวันนี้หายากแล้วด้วยนะครับใครได้ไปบอกเลยว่าโอ้โหโชคดีมากเนาะส่วน เค เอส เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะผมสามารถเร่งความเร็ว ซี พี ยู ได้ และตัว S ที่ต่อท้ายก็คือ ซี พี ยู Intel ไอ เก้า เก้าศูนย์ เค เอส เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถเร่งความเร็ว ซี พี ยู ได้ที่ ห้าจุดศูนย์ ได้ทุก core ผมทำให้การประมวลผลโดยรวมของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนาะส่วนเทคนิคการ เลือกการ์ดจอให้เข้ากับ CPU เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปเล่นเกมอะไร ผมอย่างว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปเล่นเกม Battlefield V เพื่อนๆก็ต้องดูแล้วอ่ะ Core ไอ สาม มันอาจจะปิ่มๆมาหน่อยเพื่อนๆก็แนะนำเป็น Core ไอ ห้า ครับผมแล้วทีนี้เพื่อนๆมีงบเหลือเท่าไหร่ก็จับใส่ได้เลยเพราะว่าตัว Core ไอ ห้า เนี่ยมันก็รองรับการ์ดจอทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทุกความแรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอ้ยมีข้อจำกัดกับ ไอ สาม เนี่ยเอ้ยมันถ้าเราซื้อ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti มามาใส่คู่กับ ไอ สาม มันจะดูแปลกๆมันจะแบบมันไม่ balance กันไหมนะหรือว่าเพื่อนเนี่ยเอ้ยเอา ไอ สาม ก่อนก็ได้อยากได้การ์ดจอมาก่อนก็ได้เช่นกันครับได้เหมือนกันไม่มีผิดไม่มีถูกมันขึ้นอยู่กับความต้องการและการใช้งานของเพื่อนเท่านั้นเองนะครับเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับกับเทคนิคการเลือกการ์ดจอยังไงให้เหมาะสมกับตัว CPU Intel ที่เราใช้ก็เราไปปรับใช้กันดูนะครับหรือว่าถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทัก inbox มาหา adpok แล้วก็มาปรึกษาได้เลยนะครับแต่บางที adpok เนี่ยอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะแล้วก็คนทักมาเยอะตอบไม่ไหวจริงๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ